พ่อแม่เฮียงหน้าเฮาขึ้นสู่ฐานเฮือนกันจักบาทจะขาวก่อนพี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เฮาพากันไปเลาะเรียบลำเสเบิงซอกหาเฮือนหาซานตั้งว่าสามมื้อสี่คืนแล้วพี่น้อง แล้วเฮามาเห็นเฮือนเห็นซานแล้วนี่แล้วโอ้เกิดมากเกิดค่ำเกิดคูณเกิดมั่นเกิดยืนเฮาไปหลายบอนแล้วบ่ขาดบ่ทอบอนนี้เฮาเอาหลังนี้บ่พี่น้อง
เอาหลังนี้แหละหลังนี้แหละหลังนี้แหละหลังค้ำหลังคูณกว่าหมู่ละหลังนี้
เอาหลังนี้เนาะ โอ้หลายหลายเสียงเลยว่าบ่อนนี้บ่อนค่ำบ่อนคูณว่าคักว่าดีว่าเงินคำหลายว่างามว่ามักละ
เบิดภาษาก่อน
ห่วยคันว่ามักก็เอาเลยเนาะเอาเนาะ
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาไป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 ยังถามตอบก่อน
ญาติพี่น้องป้องฝ่ายเป็นอย่างจึงพากันมามุ่งนี้บนอื่นไม่ทุ่มเทไปเป็นอย่างจึงบ่พากันไป
โอ้ก่อนสิมาบ่อนนี้นั้นก็ได้ยินข่าวว่าอยู่บ่อนนี้พระเจ้าเพิ่นได้ก่อแผ่นดินพญาอินทร์เพิ่นก่อแม่น้ำเพิ่นได้ให้นางนาคน้อยเมขลาตกแต่งไว้พระแขนไทยบอกมาว่าอยู่บ่อนนี้เป็นบ่อนอยู่ซุ่มจินเย็น บ่อนค่ำบ่อนคูนบ่อนมั่นบ่อนยืนบ่อนห่างบ่อนมีบ่อนบ่อึดบ่อยากบ่อนบ่ขาดบ่เขินสั้นดอกว่า
บ่จับมัน
โอ้เขาว่าญาติพี่น้องเสียมาค้ำมาคุณมาสร้างมาสายหลีพี่น้องป้องไผ่ได้อีหยังมานำแน่
โอ้ได้มาหลายอย่างอยู่ท่องเก้ากำคำเก้าหมื่นก็ได้มา กบสองฟ้าผ้าสองดาวก็ได้มา แห่ลูกทองมองลูกกลัวก็ได้มา ใบไผ่มาต้อนสร้างป่าย่างมาต้อนแมวก็ได้มา
สร้างแปลงไปพระเจ้าเมตไตรเพิ่นก็ว่าดีบ่อนนี้แต่ก่อนกี่พระเจ้าได้สร้างโพธิสมภาร พระเจ้าได้ปราบผงหมู่ผู้พระภูมิฝูงหมู่พระยามานผู้สาโหดบ่อนนี้บ่อนเจ้าโพธิสัตว์นิกร บ่อนนี้บ่อนนางธรณีเอาคำมาพังไว้พระแก้วแก่นไทยก็ว่าอยู่สวัสดีหมื่นพันปีบ่มีโพยภัยสั่งมาต้อง บาดนี้เจ้าที่ได้นั่งอยู่ห้องแก้วซองนั้นคำเขาสินำเอาของมาให้กับทั้งถอยสวงใส่หลูลังไหลมาสิได้มีสักดาฤทธิองอาจ ฝูงหมู่ญาติที่ได้แต่งของผักมาหากับทั้งภรรยาผู้งามอ่อนน้อยน่าชื่นซอยโสภา บาดนี้คอยจักพันละนาเจเดิมดาเขาจัดแจงเขาหาไม่ผู้เคลื่อนมีใจเพี้ยนถึงเยือนถึงยากแตงทงหมากทั้งน้ำปังทิ้ง ปัวเคียหาควันคมและมีดผ้าจึงได้เดินเข้าป่าดันขวาดงดอนเดินโคจรมือแรงมือเศร้าเตือนมือเศร้าไงแล้วเล่าไป จงใจเขาดอนเล่าศอกเล่าไปพบพ่อลำดวดบอดดีไม่มีสีเอาเป็นเสาแหกจึงได้แบกขวัญใส่พันลง ตัดไปกงลำดีสะอาดนี่เป็นธรรมศาสตร์ไม่คำไม่คูณลำพันลุนเสาขวัญเป็นครูที่เกิดอยู่ภายข้างดินดอน เหลียวบางงามสลอนอินแปลงปลูกไว้ตัดเอาได้มาถากเป็นเสาไปหาเอาบ่หยุดบ่ย้อนเดินเฮฮอนเข้าป่าดงนา หลายเวลาปีเดือนแถมทายหลายความมือตัวเจ้าอ่อนแห้งยามแรงเขายามง่ายป่าเป้ามือสืบมือปั๊มไปสืบไป ปีเดือนในหกมาขันหลวงผลหลังหน่อยหำผ้าสมเย็นบัดนี้คอยจะจะแต่งขันดอกไม้เชิญเจ้าเข้าอยู่เฮือนว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเช้าทวนอยู่ดงอยู่ป่าหญ้าแพรกก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเช้าแหกอยู่ป่าดอนแค่ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเช้าแจอยู่ดอยอยู่ถ้ำก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเช้าคำอยู่ป่าไม้ไล่ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญปันลมอยู่ดงสร้างนาวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญคือข่าวก็ให้เรียกห้องกันมา ให้พวกเจ้าตั้งหน้าความเล่าดอนเล่ามาเยอะให้เจ้ามาจำเริญห่วงเมืองเฮือนกว้างอย่าได้คัดอย่าได้ขวางให้อยู่สวัสดี ย่อเฮือนครัวก็ให้เป็นเฮือนลาดย่อปราสาทให้ได้เป็นยอดธาตุตอมสูงเฮือนหงคำเป็นรถแก้วยกขึ้นแล้วให้อยู่สวัสดี ยกเสาหนึ่งให้ได้งัวแม่ลายยกเสาสองให้ได้ควายเขายองยกเสาสามให้ได้ของเก้ากำยกเสาสี่ให้ได้คำเก้าเมือน ยกเสาหาได้เข้าล้านหมื่นมาเยี่ยยกเสาหกให้ได้เมียผู้ดีผู้งามมานอนเทียมพังยกเสาเจ็ดให้ได้สร้างใหญ่มาหง ยกเสาแปดขึ้นให้ได้ใส่ถุงมาแจกเหล่ายกเสาเก้าให้ได้มีผู้เผาเฒ่ามานอนเผาเฮือน ขอให้ได้งัวควายเต็มคอกสร้างมาออกเนืองนั้นคำตันได้พ่อแบกเสาคำก็จะได้แตกเสาแหกก็จะได้เชสวน เสาพันก็ให้เจ้ามันแก่นให้เจ้ามันปันแทนเล็กแดงให้เจ้าแข็งปันแทนหินลาดให้เจ้ามันปันเหลี่ยมอาเสาสะเมน จำเริญเป็นอาจกว้างห้องหนึ่งแง้มอาจไว้แต่งบัวนางเทียมทั้งกลางให้มีสาบัวแก้วนางอาบแล้วให้อยู่สวัสดี เสาคำก็ให้เป็นแกนผู้หอมสัวพันวาเสาขวัญก็ให้เป็นแกนจันหอมสัวแสนมือเพิ่นมาซื้อให้เจ้าได้จำนาย ยามเมื่อใจให้เจ้าได้ของดีให้เจ้าหุ่งเฮืองสีพุนปันห้องห้องรุมไว้ผูกสร้างสารใหญ่งายาว ห้องหนึ่งไว้ให้ลูกเคยลูกสาวขอมาสวงใส่ห้องหนึ่งไว้ให้ลูกสะใภ้ และลูกสะใภ้แสนยำมาแสนสัมมาแยงลูกสาวลูกเขยแพงเครื่องคำพันห้อย หลอนว่าได้ลูกเขยและสะใภ้น้อยๆมาอยู่สมใจอยู่ดีบัดนี้คอยจะเชิญเอา เจ้าผู้เฮือนเข้ามาอยู่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย